สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะผู้ที่จะถูกหวยลาวนะครับในงวดของวันที่เก้านะครับวันจันทร์ที่เก้านะครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนหวยนะครับทุกๆท่านกันเลยนะฮะก่อนจะไปรับชมคลิปยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะอ่ะสำหรับในคลิปนี้สูตรนี้นะครับเนาะก็เป็นสูตรหวยลาว เอ็กซ์ สอง นะฮะหกชุดเท่านั้นอ่ะชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันนะครับสถิติย้อนหลังก็จะเป็นในที่ในห้างวดติดๆงวดนี้นะครับลงเป็นงวดแรกสำหรับในงวดของวันที่เก้านะครับมิถุนายนงวดแรกก็ขอให้ถูกกันเลยแล้วกันนะครับมาดูสถิติกันเลยนะครับเข้ามาตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกันแล้วนะครับหลักสิบนะครับจะได้เด่นสองตัวหลักหน่วยก็จะได้เด่นสามตัวนะครับจับได้หกชุดนะฮะสำหรับผลที่ออกเลยก็จะเป็นในที่ในหก สาม นะครับแล้วก็เจ็ด สี่อ่ะก็มาในที่ในเจ็ด สี่ สี่ เจ็ดนะครับเป็นในที่ในตัวกลับนะฮะถัดมานะวันที่สามสิบหลักสิบหลักหน่วยจับได้หกชุดนะฮะผลที่ออกก็จะเป็นในที่ในห้า สองนะครับแล้วก็แปด สี่ก็มาในที่ในห้า สองตรงๆเลยเนี่ยครับเนาะอ่ะไปกันต่อในงวดของวันที่สองเริ่มต้นเดือนใหม่นะครับจับได้หกชุดนะฮะผลที่ออกก็จะเป็นในที่ในสาม หนึ่ง หนึ่ง เก้านะครับสลับในงวดของวันที่สองนะฮะก็มาหนึ่งเก้าตรงๆเลยนะสองงวดติดๆที่มาตรงๆนะครับแล้วก็วันที่สี่หลักสิบหลักหน่วยนะครับจับได้หกชุดนะฮะผลที่ออกก็จะเป็นในที่เก้า หกแล้วก็สอง หกนะครับก็มาในที่ในเก้า หกตรงๆนะสามงวดติดๆแล้วที่มาตรงๆนะครับสลับไปที่ในสูตรนี้นะครับไปกันต่อนะฮะในงวดของวันที่หกนะครับเนาะหลักสิบ ห้ากับหกหลักหน่วยเป็นสาม สี่ ห้านะฮะสลับในผลที่ออกเลยก็จะเป็นในที่ในหก สี่ สี่ หกนะครับก็มาในตรงๆนะในที่ในหก สี่ตรงๆเลยนะครับก็ขอให้ถูกอีกเข้าอีกแล้วกันนะฮะเป็นงวดที่หกงวดติดนะครับเนาะอ่ะมาดูกันนะครับเนาะก็นะฮะก็จะหาในงวดนี้เนาะอ่าก็จะไปเอาในในงวดก่อนมานะครับเนาะหาหาในที่ในหลักสิบกันก่อนเลยนะครับหลักสิบนี่เราก็จะนำนะครับในที่ในหลักหมื่น จะคูณนะครับด้วยเลขคงที่สามนะครับเนาะแล้วก็หลักร้อยนี่จะคูณนะครับด้วยเลขคงที่เจ็ดแล้วก็ห้า หลักสิบจะคูณด้วยเลขคงที่ห้านะครับแล้วก็ในที่ในหลักหน่วยนี่จะคูณด้วยเลขคงที่แปด นะครับเนาะอ่ะนี่เลยมาคูณกันนะฮะแปด สามเป็นในที่ในยี่สิบสี่ หนึ่ง เจ็ดได้เจ็ด นะครับหนึ่ง ห้าได้ห้านะครับสี่ ห้าเป็นยี่สิบนะครับหกคูณแปด หก แปดนี่ก็จะเป็นในที่ในสี่สิบแปด นะครับเนาะอ่ะก็จะเป็นในที่ในสี่บวกกันกับ เจ็ดเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกกับห้าเป็นหกนะครับหกบวกกันกับแปดเป็นสิบสี่ สิ่งขั้นตอนตรงนี้ก็จะลดแต้มนะฮะบวกกันได้เท่าไหร่แล้วก็จับมาลดแต้มสี่ลดแต้มไปก็จะเป็นสามเนี่ยแค่นี้ได้ในหลักสิบแล้วนะครับเนาะส่วนในหลักหน่วยหลักหน่วยนะครับเราก็จะนำในหลักพันนี่จะคูณด้วยเลขคงที่แปดเนาะ หลักร้อยนะครับจะคูณด้วยเลขคงที่เก้า แล้วก็ห้า แล้วก็ในหลักหน่วยนี่จะคูณด้วยเลขคงที่แปด แล้วก็ห้าคูณกันสองตัวนะครับทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วย นะครับแปด สองเป็นสิบหก หนึ่ง เก้าได้เก้านะครับหนึ่งคูณห้าได้ห้า หก แปดนะครับเป็นสี่สิบแปด หก ห้าเป็นสามสิบนะครับจับบวกกันนะครับหกบวกกันกับเก้าเป็นสิบห้า ห้าบวกกับห้าเป็นสิบเหลือแปดตัวเดียวนะครับก็จะนำแปดในตรงนี้นะครับ เพิ่มหนึ่งลดหนึ่งอ่าเพิ่มหนึ่งแต้มไปก็แปดเป็นเก้าลดหนึ่งแต้มแปดลดมาก็จะเป็นเจ็ดนะครับเนี่ยก็จะได้แล้วนะครับเนาะสองชุดนี้มาจับคู่กันนะสำหรับในผลที่ออกเลยก็จะเป็นหก สาม เจ็ด สี่นะก็มาในนะครับนี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ อ่ะขั้นตอนง่ายๆแบบนี้แหละนะครับถัดไปก็เหมือนเดิมนะครับก็เอาหลักหมื่น หลักร้อย หลักสิบคูณห้าหลักหน่วยคูณแปด หนึ่ง สามนะครับก็จะเป็นสาม เจ็ด สามนี่ก็จะเป็นในที่ในยี่สิบเอ็ดนะครับสาม ห้าเป็นสิบห้า เจ็ด ห้าเป็นสามสิบห้านะครับสี่คูณแปดเป็นสามสิบสอง จับบวกกันนะครับก็จะเป็นห้าบวกห้าเป็นสิบนะครับ สามบวกกันกับหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกกับสองเป็นหกลดแต้มไปก็จะเป็นห้านะครับในหลักสิบส่วนในที่ในหลักหน่วยนะฮะก็นำในหลัก พันนะครับคูณแปด หลักร้อยคูณเก้ากับห้านะครับหลักหน่วยคูณแปดแล้วก็ห้า นะครับหก แปดนะครับเป็น สี่สิบแปดนะครับ สาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ด สาม ห้าเป็นสิบห้านะครับสี่คูณแปดนะก็จะได้ในที่ในสามสิบสอง สี่ ห้า ยี่สิบนะจับบวกกันแปดบวกกันกับสองเป็นศูนย์เหลือเจ็ดบวกกันกับห้า เป็นสองนะครับสูตรบอกเพิ่มแต้ม ลดแต้มนะครับก็จะได้สองชุดนี้นะครับผลออกห้า สองนะก็มาในที่ในห้า สองนะครับตรงๆเลยนะในงวดนี้ ถัดไปนะฮะก็เหมือนเดิมนะครับนำในที่ในหลักหมื่นนะครับคูณด้วยสาม หลักร้อยคูณเจ็ดกับห้าหลักสิบคูณห้าหลักหน่วยคูณแปด สาม สองนะครับเป็นหก เจ็ด สองเป็นสิบสี่ สอง ห้าเป็นสิบนะฮะแปด ห้าเป็นสี่สิบ สี่คูณแปดครับเป็นสามสิบสอง จับบวกกันนะครับทั้งหมดนี้หกบวกกับสี่เป็นศูนย์เหลือสอง นะครับก็จะสองจะลดแต้มไปก็จะเป็นหนึ่ง ในหลักสิบส่วนในหลักหน่วยนะครับนำในที่ในหลักพันคูณแปดหลักร้อยคูณเก้ากับห้าหลักหน่วยคูณแปดกับห้า นะครับแปด ห้าเป็นสี่สิบนะครับเก้า สองเป็นสิบแปด สอง ห้าเป็นสิบนะครับสี่คูณแปด สี่ แปดเป็นสามสิบสอง สี่ ห้าเป็นยี่สิบ จะบวกกันนะครับแปดบวกกันกับสองนี่เป็นศูนย์นะครับสูตรบอกเพิ่มแต้ม แล้วก็ลดแต้มนะครับเก้าศูนย์หนึ่ง ก็ผลที่ออกในที่ในหนึ่งเก้านะครับก็หนึ่ง เก้านะครับมาตรงๆในที่เดียวบนนะครั้งก่อนมาบนครั้งก่อนมาล่างนะครับรอบนี้ก็ไปบนในงวดล่าสุด นะครับมาหาอะไรล่าสุดนะฮะก็จะเป็นในที่ในสาม เจ็ด ห้า ห้า แปดนะสูตรง่ายๆนะครับเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด หนึ่ง เจ็ดเป็นเจ็ดนะครับหนึ่ง ห้าเป็นห้า หนึ่ง ห้าเป็นห้า เก้า แปดเป็นเจ็ดสิบสอง นะครับเนาะอ่ะก็จะเป็นในที่ห้าบวกห้าเป็นสิบ หนึ่งบวกกับเจ็ดเป็นแปด แปดบวกกันกับสองเป็นศูนย์นะครับลดแต้มไปก็จะเป็นเก้า ส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับก็นำในหลักพัน หลักร้อยเก้ากับห้าหลักหน่วยแปดกับห้านะนะครับเนาะสาม แปดนะครับแปด สาม สาม แปดเป็นยี่สิบสี่ หนึ่ง เก้าได้เก้า หนึ่งคูณห้าก็จะได้ห้า เก้า แปดเป็นเจ็ดสิบสอง เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้านะครับจับบวกกันนะฮะก็จะเป็นในที่ในสี่บวกกันกับเก้าเป็นสิบ สามนะสี่ เก้าเป็นสิบสาม สามบวกกับห้าเป็นแปด แปดบวกกันกับสองเป็นศูนย์เหลือห้านะครับก็จะเพิ่มแต้ม ลดแต้มนะครับได้สี่ ห้า หกนะครับผลที่ออกเก้า หกนะก็มาที่ในเก้า หกอ่ะตรงๆนะครับสามงวดแล้วนะในสูตรนี้นะครับ ถัดมานะครับก็นำในหลักหมื่นหลักร้อยนะครับห้า ห้า แปดนะง่ายๆเลขคงที่นะครับสาม สองเป็นหกนะครับหกคูณเจ็ด หก เจ็ดเป็นสี่สิบสอง หก ห้าเป็นสามสิบ สอง ห้าเป็นสิบ นะครับแล้วก็หกคูณแปดเป็นสี่สิบแปด จะบวกกันนะครับสองบวกกันกับแปดเป็นศูนย์นะฮะเหลือหกในตรงนี้ก็จะลดแต้มไปก็จะเป็นห้านะครับส่วนในที่ในหลักหน่วยนะฮะก็นำในที่ในหลักพันคูณแปด หลักร้อยนะครับเก้ากับห้าหลักหน่วยเป็นแปด กับห้านะครับหน่วยเก้า แปดนะฮะเก้า แปดเป็นเจ็ดสิบสอง หก เก้านะครับหกคูณเก้าเป็นห้าสิบสี่ หก ห้าเป็นสามสิบ นะครับหน่วยหกคูณแปด หก แปดนี่ก็จะได้ในที่ในสี่สิบแปด หก ห้า สามสิบนะครับก็จะเป็นในที่แปดบวกกันกับสองเป็นศูนย์เหลือสี่นะครับสี่ตรงนี้ก็จะไปเพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้มนะครับสาม สี่ ห้า ผลที่ออกนะครับในที่ในหก สี่นะหก สี่ สี่ หกก็มาในที่ในหก สี่นะฮะตรงๆไปออกในที่ในล่างนะครับมาล่างของงวดติดๆเลยในสูตรนี้ ล่าสุดนะฮะขอให้เข้าแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้นะฮะก็ขอให้เดินดีต่อแล้วกันนะครับเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด นะครับสี่คูณเจ็ด สี่ เจ็ดนี่เป็นยี่สิบแปด สี่ ห้า สี่ ห้า หกคูณแปดเป็นสี่สิบแปดจับบวกกัน ในตรงนี้แปดบวกกับแปดเป็นหกอ่ะได้เจ็ดลดแต้มไปเป็นหก ส่วนในหลักหน่วยนะครับก็นำแปด เก้า ห้า แปด ห้านะครับ หก หกคูณแปดเป็นสี่สิบแปดนะครับสี่คูณเก้าเป็นสามสิบหกนะสี่ ห้าเป็นยี่สิบ นะครับหกคูณแปดเป็นสี่สิบแปด หก ห้าเป็นสามสิบนะครับก็จะเป็นในที่ในแปดบวกกันกับหกเป็นสิบสี่ สี่บวกกับแปดเป็นสิบสอง ก็จะเหลือสองนะครับเพิ่มแต้มเป็นสามลดแต้มมาเป็นหนึ่ง อ่ะล่าสุดนะสำหรับในสูตรนี้จับคู่ก็จะเป็นในที่ในเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม หก หนึ่ง หก สอง หก สามอ่ะแคปหน้าจอกันไปนะฮะนำไปพิจารณากันได้นะครับสำหรับในล่าสุดเนาะสำหรับในหวยลาวในสูตรนี้นะครับก็ขอให้ถูกตรงๆเข้าตรงๆอีกแล้วกันนะครับหกชุดเท่านั้นนะครับเนาะอ่ะก็เริ่มเข้ามาตั้งแต่ในงวดนี้เลยนะครับวันที่ยี่สิบแปดนะครับก็สูตรคำนวณได้เจ็ดสี่นะครับเนาะ อ่าสี่เจ็ดนะแต่ผลออกนี่ก็จะเป็นในที่ในเจ็ดสี่ ถัดมานี่ก็จะเป็นในห้าสองนะครับ ก็สูตรคำนวณได้ห้าสองตรงๆเลยนะครับสำหรับใน งวดนี้นะครับวันที่สามสิบ แล้วก็นะครับจะเป็นในที่ ในงวดนี้นะครับก็จะเป็นในที่หนึ่งเก้า ก็มาหนึ่งเก้านะครับหนึ่งเก้าตรงๆเนาะสำหรับใน งวดวันที่สองนะอ่าเดือนใหม่มาแล้วนะฮะแล้วก็ในงวดวันที่สี่นะครับก็สูตรคำนวณได้เก้าหก นะครับก็มาเก้าหกตรงๆนะสามงวดติดๆเลยนะครับสำหรับในงวดวันที่สี่ แล้วก็ในวันที่หกนะครับเนาะก็จะเป็นนะครับในที่ในหกสี่นะครับสูตรคำนวณได้หกสี่ นะครับเนาะก็มาหกสี่ตรงๆนะครับเนาะล่างก็มาในตัวกลับด้วยนะครับนี่แหละนะครับสำหรับในสูตรนี้ก็ขอให้ถูกอีกเข้าอีกเดินดีอีกแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรล่าสุดนะฮะหกชุดเท่านั้นนะครับสูตรนี้นะฮะก็จะเป็นสูตรหวยลาวนะครับสูตร เอ็กซ์ สอง นะชื่อสูตรสูตร เอ็กซ์ สอง นะจำชื่อนี้ไว้ดีๆนะครับในงวดนี่แหละวันที่เก้านี่แหละจะเข้าเป็นงวดที่หกงวดติดนะครับเนาะอ่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกๆท่านนะฮะโชคดีแล้วกันนะครับแล้วแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ